ยิงใหญ่ครับ เล็กแซก คุณนี่เล็กแซกคุณเล็กแซกนะของทางป๋าแก้วอยู่สองประตูศูนย์ส่งนะฮะ แหมแม่เล็กแซกเองลูกนี้โอ้ย ช่วยเพื่อนด้วยครับ ยังไงฮะจะไปต่อฮะโอ้มีจุดโทษนะ จุดโทษนะ แต่ฮะจะเป็นเจ้านุ้ยฮะที่จะยิงครับ อ๋อไม่ใช่ฮะจะเป็นสลาตันฟุตครับ ขึ้นมาเล็กแซก ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับมีเสมออีกแล้ว แหม มีเสมอปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย พี่ลุงเมื่อวานกองหน้าช้างหินน่ะตัวใหญ่ๆอ่ะรู้จักไหมดีอยู่นะเก็บเห็นเห็นเก็บบอลดีอยู่นะ
ใจเย็นๆนะ พอแล้วพอแล้ว แม่รู้จักกันนะ พอแล้วใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ ติดมานี่มาติด โอ้โหทำอย่างไม่รู้จักกันนะ
ระวังระวัง ระวัง ระวังระวังโอเคครับ โอเคครับที่บอลเลยที่บอลเลยระวังระวังระวังที่บอล
ไหลไม่เป็นไรเอาใหม่
อ่ะเขียวนำอยู่เลยครับ เล่
โอ้โหใครยิงอ่ะ
บอลโด่งนะบอลโด่ง
เฮ้ย
เข้า สวยไปแก
ยิงแล้วแม่แต่ว่า โอ้โหไม่จับมือไปได้
ตัวเล่น
มาดูครับดู โอ้โห ต่อครับ
แก แกเข้าไปแกเข้าไป
แก้ว ลองยิงยังติดบล็อกอยู่แต่ว่าหัว
ตัวสอง
โอ้
สองไม่เป็นไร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 ถอยมาถอยมาเล่นถอยมาเล่นไม่เป็นไร
ฟังเสียงนกหวีดดีๆครับฟังเสียงนกหวีดดีๆเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าฟ้าผมจะแคนเซิลให้
อย่าลงสนามอื่นอย่าลงสนามอื่น
ผมไม่ได้เป่า ระวังนะระวังนะระวัง ไปไปโทงไปโทงไป ใจเย็น เบานิดนึงนะนิดนึงนะ ไม่เอาดิฟังผมคนเดียวมีหน้าที่เล่นครับผมไม่เกี่ยว มามาแจ็ค
นอน สมาธิอยู่กับบอลเดบอกแล้วไง สมาธิอยู่กับบอลอยู่กับบอลอย่างเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สมาธิอยู่กับบอล
ระวัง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 ด้านหลังระวังระวัง
บอลอยู่ที่เล็กแม็กหมายเลข
เล่นในเกมครับเล่นในเกม
ชิกออกมาโอ้โหลูกนี้แรงเลยฮะบอลออกข้างไป แก้วครับพุ่งทวนมาที่หมายเลขสิบหกของทันที ที่ให้สิบหกออกไปทางด้านซ้าย
รับบอลด้วยเฮ้ยรับบอลด้วย
ไม่ออกนะเล่น
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยลงมาเล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงเล่นไป สมาธิอยู่กับบอลเลย ช่วยหน่อยเฮ้ยช่วยหน่อย
ยี่สิบเจ็ดหล่อชายยิงลูกนี้
แจ๊ควันนี้แม่งเป็นไรวะ
เป็นลูกเตะมุมของป๋าแก้วครับ
ระวัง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 
แแตกมาได้ เลสแตกมาที่หัว
เล่นมาเล่นมาเล่นมาระวังระวัง
หัวแทงลูกลูกนี้แหม่ลูกตรงผู้สาประตู
เล่นได้
ขยับแล้วขยับหน่อยขยับหน่อย
เปิดมา
เดิน
แก้ว
เดิน
เจม
บอลเล่นได้ครับบอลเดินบอล
และแตกจะสวนนะ
โอ้ยวางครับมาที่บอลเนี่ยเขายังไม่ทำอะไรเราไม่ตามไม่ตามโอเคครับเข้าที่บอลนะระวัง
เจม ดูมาที่สิบหกออกมาที่
ระวังน้องระวังนะที่บอลนะที่บอลนะ
เจ็ดมาที่ต้น
นั่นละนั่นละเล่นแบบนี้ล่ะหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองแล้วไปหนึ่งสองแล้วไป
เดี๋ยวขึ้นไปเอาเลย เล่นครับเล่นเล่น เล่น ระวังด้านหลัง มาเขาจังหวะสองกระแทก
ไม่เป็นไรขอโทษขอโทษครับท่านขอโทษครับด้วย
ไม่ว่าเลยครับอธิบายให้ฟัง อาเชิญครับเป็นตัวเล็กแซงเป็นตัว มามาครับบอลมานะมามาเร็วเร็ว เร็ว
เฮ้ยชิดด้วยเฮ้ยชิดด้วยมาชิดเลย
พอพอพอ
ฟรีคิกหัวสวนเปิดมาโบกลูกนี้แม่ ไม่ดีอะบอลออก
ต้นขึ้นแทงเขาด้วยนะต้น
เตะมาหมาแก้ว
รับบอลด้วยเฮ้ยรับบอลด้วย
เหมือนเดิมนะ
สมาธิเฮ้ยสมาธิ
สองประตูต่อหนึ่งนะ
อย่ามา
แก้ว
ขวานะ ขวานะขวาขวา
เยี่ยม
โอ้ย
แจ๊คแม่งวันนี้ยิงติดหมดเลยเว้ย
เหลือตัวเองเหลือจริง มาจะคืนมาที่ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตู ยกบอลมาลูกนี้ ยังไม่ออกอะระวังนะ เด็กแสกกระโดดมา เกี่ยวบอลลงสวยอะสุดเส้นแม่ออกหลังไปฮะ ไม่รู้ว่าตั้งแต่ฮะแก้ว เติมเร็ว ยี่สิบเจ็ดจ่ายมา
รับด้วยรับบอลด้วยเฮ้ย
เจมเจมพลิกขึ้นมาได้ยังไงไม่ตรงกรอบนะไม่หาไม่สอง
บิดนิดนึงบิดนิดนึง
ยิงได้กันเยอะแยะฮะ
สวยแค่ โอ้โหวิ่งแย่งกันอะไรวะวันนี้
เรื่องหลังเข้าพี่
มาโอ้โหชื่อหลวมฮะชื่อหลวม ลูก
สิบครับสิบ เอาหน่อยเวลามี ระวังครับหลังไม่เตะนะที่บอลเลยที่บอลเลยที่บอลระวัง เล่นได้ครับเล่นได้
อย่ารอเยอะเข้าหลัง
ด้านหน้าครับ ครับ ไม่เยอะครับไม่ให้นะครับเยอะไปไม่ให้นะครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ
นิดหน่อยให้นะครับ
เฮ้ยเหมือนเดิม
บี้เลยเนี่ยบี้เลย
โอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งสอง
บี้เลยอย่าฟาวด้วยบี้เฉย
สี่ฮะ แหมสองดีกันเยอะเลยฮะ โอ้ โอ้มาลูกนี้ แล้วยิงด้วยซ้าย ซ้ำอีกทีด้วยซ้ายติดบล็อกเก็บได้ฮะยี่สิบเก้าจ่ายมาต้นมาที่เจมส์ล็อกไม่ผ่านนะ
ขึ้นแล้วดันขึ้นแล้ว
เป็นแชมป์จ่ายย้อนกลับมา
ไปเร็ว
แก้ว
นิ่งหน่อยนิ่งหน่อย คุยกันหน่อย เยอะจริงๆอ่ะ
แกะแกะแกะข้างในเลย
โอ้ยิงจังหวะนี้ก็ข้ามฟาวไปแล้วป่าแก้ว เดี๋ยวเจอยาวที่ได้มาโตมาโค้ง เก็บได้ตรงกลางต้นสวยให้จ่ายมาสิบเก้า ออกมาแล้วขวายิง ไม่ตรงกรอบฮะ
ว้ามากว้า
ยี่สิบเก้าจ่ายมาติดหัว หัว
เจมส์เจมส์ระวัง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 บอลบอลระวังระวัง
ได้อยู่
ระวังไม่เฝ้า ตามได้
พร้อมเล่นหน่อยพร้อมเล่นหน่อย
แกเป็นตัวครับรอสัญญาณ
แกะแกะ โยไหวไหมพี่ได้นะวาง
ไม่เฝ้าไม่เฝ้าระวังระวังระวัง
ยาวขึ้นหน้ามาถึงหมายเลขสิบเก้าไม่ดี คืนมาที่ประตู
อย่าใจเสียได้ เน้นหน่อย
โอ้โห
ข้างบนเลยไม่ต้องถอย เอาข้างบนเลย
ระวังระวัง มามาครับ
เน้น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  ขวางด้วย
เดี๋ยวตุ้มเดี๋ยวตุ้ม
วางหน่อยวะ เฮ้ยดูได้ดู เน้นเน้นหน่อยเน้นหน่อย คนคนมันเติมเร็วนิดนึง
เดี๋ยวบอลมา
โดนดำนะโดนดำนะบังไว้บังไว้บังไว้
ระวังระวังเตะเตะ
เดินเข้ามาไปได้ เก็บได้มายิงลูกนี้
เคลียร์พี่เคลียร์เลย ไล่สุดไล่สุด
ดีเลย ดีเลย ระวัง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 ต้นระวัง
ไม่ฟาวนะต้นไม่ฟาวนะ
ระวังระวังระวัง
หนูแน่นหนูดูแน่นหน่อยแน่น หนูเอาสิ
เก็บสองนาที
โอ้
สกอร์นี่อยู่ที่หกประตู
วายบอลมีน้ำหนักเลยดิ
แฮนด์บอลแฮนด์บอลครับแฮนด์บอลแฮนด์บอลแฮนด์บอล
ของด้านป๋าแก้ว
ดูเว้ยดูเว้ยมาตัวลงมาเอามาตัว บังไว้เออนั่นละเฮ้ยรับบอลด้วย สวยเว้ย ทำไม่ได้นะทำไม่ได้เข้า
เข้าเข้า ระวัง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  ลงที่บอลนะลงที่บอลโอเคครับที่บอลเล่นมา บอลเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ลุมแน่ลุมเลยเออ
โอ้โหบอลเตะข้างหลังเตะข้างหลังครับเกมไปแล้ว
เน้นๆหน่อยนะเฮ้ยเน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อย เอาชัวร์หน่อยลูกเนี้ยเอาชัวร์หน่อย เอาทำแบบที่ไปให้ให้เขาถางเข้ามาถางเข้ามาเออ ถางเข้ามา ตรงกลางมันแน่นนั่นละ
มีด้วยไว้บอล
สองนาทีครับไม่รวมทศ อะไร ไม่ใช่ครับ
เล่นหน่อยเฮ้ยเล่นหน่อย
เดินนิดนึงเดินนิดนึงครับเดินนิดนึงเดินนิดนึง วางมือ วาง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 
บังบอลไว้บังบอลไว้บังบอลไว้
เร็ว ยิง บอลออกมาเป็นลูกเตะลูกของเล็กแซกโยนมา ที่สองฮะจบลงไปนะเสมอกันไปหกประตูต่อหกฮะ เดินมาที่หัว หัวแตะเข้ากลางโอ้สกัดได้ยิงใส่เป้าลูกนี้ยังได้อยู่โอ้โหแต่ไม่ดีออก
เอาหน่อยนะสองนาทีสองนาทีเอาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว บีเลย สองนาทีเองนะประกบเลย เล่น นั่นแหละ วางไว้ไม่ได้แยกเล่นบอลเล่นได้ ระวัง ไม่ฟาวระวัง บอลบอลไม่ฟาวเล่น เล่นครับเล่นเล่นเขาสกัดบอล
จาน
ครับเขาสกัดบอลลุกขึ้นมาครับ
จานครับ
เชิญครับ อาเชิญครับ
ว่าว่า
เชิญเชิญมาเชิญเชิญบอกแล้วพิจารณาหรือไง วางสองนาทีครับสองนาที สองนาทีนะครับสองนาที ดีเลย
เฮ้ยเตะอะจริงเอาอ่ะ เอากูวะ เอาเอากูวะ เอากูเปล่า กูถามเอากูไหม
บีบเลย
มาที่หัวแต่เข้ากลางหัวจ่าย แม่เอ้ยบังทุกคนเลย
ไม่ฟาวนะเกี่ยวไม่ฟาว
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เดินขึ้นไปให้หมด ขึ้นไปให้หมดเก้า
บีบเลย
ไปเซ็นเตอร์ฮะเอาจากยาว
เฮ้ยเอาหน่อยดิเฮ้ยหาวิ่งมาเอาบอลหน่อยดิหาพื้นที่อ่ะจะยืนขาตายดิเหลือแค่สองนาทีเอง สองนาทีหน่อยเอาหน่อยวิ่งหาพื้นที่อ่ะ
บีบเลยบีบเลย
จ่ายยาวขึ้นหน้ามา มงไปดีไปไงเข้ามือเข้าประตูของเอส
พร้อมเล่นด้วยเฮ้ย
ระวังด้านหลังระวังพี่บอลนะครับพี่บอลล้วงเอานะล้วงเอาไม่เตะนะไม่เตะนะ ล้วงเอา บีบเลยบีบเลย
แล้วขึ้น
ดูนะดูดูดูเอาบอลคืนให้ได้เร็ว
เหียขึ้นหน้ามา เอฟซีมงแหมได้ลุกขึ้นมาในแฟลต เปลี่ยนตัว
แก แกไม่ต้องลงให้อยู่นี่เลย
เชิญเชิญ อะไรครับ เชิญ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 ไม่ได้ผมทดเวลายาวอีกนะ
ถูกมาตัดไปได้ป๋าแก้วเตะอัดลูกนี้ยังได้ลูกทุ่มมาป๋าแก้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ยดันขึ้นเลย
ตามขึ้นเลย
ถูกมาด้านซ้ายยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ไม่ยานไม่ยานไม่ยานพี่บอลไม่ยานระวังระวัง
ลูกนี้ฮะ รับไปเลยครับใบเหลืองหนึ่งใบฮะหมายเลขยี่สิบเจ็ด
จะล็อกทำไมวะ